เรียนทุกวันไหมลูก เรียนทุกวัน เรียนอยู่กันไหนลูกนี่
เรียนบุญเหลือครับ
บุญเหลือ ไม่ไปเรียนศรีธานี ไปเรียนก็ครู <laughs> เรียนบ้านดันติงก็จะมีสนาม มีสนามอะไรบ้างลูก มีตะกร้อเนี่ย มีตะกร้อ ลอนตอเล่ เปตอง เราเป็นคนบ้านไหนบ้านนี้เนี่ย
บ้านดันติงครับ
ดันติง มีวัยรุ่นมาเล่นหลายไหมลูก
ก็แล้วแต่วันครับ
แล้วแต่วัน โอเคครับ เตะ โชว์หน่อย หนึ่ง สอง เอ๊ะ โอ้ เกือบหมาน เกือบหมาน เฮ้ย ของแท้ครับ สนามโรงเรียนบ้านด่านติงครับ เป็นสนามของโรงเรียนและก็ชุมชนหลังเลิกเรียนก็มาใช้นะครับ ก็ครับ ก็สนามก็อาจจะมีหลุมแบบตะลุกคุกคิกบ้างครับ เพราะฝนฟ้าก็มา นี่ครับ โอเค แต่ว่าหลังคุณมาเตะดา นี่ อ้าว มาแล้วเตะเลยเด็กครับ อ้าว โอ้โห เจ็บตีน <laughs> ครับ สวัสดีครับ โชคดีมีตังค์ใช้ครับ เนี่ย โรงเรียนสะอาดเอี่ยมครับ สวยงามครับ สวัสดีครับ